ครั้งที่ เก้าสิบสี่
นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิตนั่นแลว่าเป็นของน้อยไม่ยั่งยืนมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ทั้งคนมั่งมีและคนยากจน ย่อมถูกต้องผัสสะเหมือนกัน คนมั่งมีหรือว่าคนยากจน ก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ ต้องรับกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้าง ไม่มีความต่างกันเลย ทั้งคนพาลและคนฉลาด ก็ต้องถูกผัสสะเหมือนกันทั้งนั้น แต่คนพาลถูกอารมณ์ที่ไม่พอใจเบียดเบียน ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความเป็นคนพาล ส่วนนักปราชญ์อันผัสสะถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นแลปัญญาจึงจัดว่าประเสริฐกว่าทรัพย์ เพราะปัญญาเป็นเหตุให้บรรลุนิพพาน แต่คนพาลไม่ปรารถนาจะบรรลุ แต่ละคนที่ฟัง ประเภทไหน ถ้าไม่ปรารถนาจะบรรลุก็เป็นประเภทคนพาล แต่คนพาลไม่ปรารถนาจะบรรลุ พากันทำกรรมชั่วต่างๆอยู่ในภพน้อยภพใหญ่เพราะความหลง ผู้ใดทำกรรมชั่วแล้วผู้นั้นจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในวัฏสงสารร่ำไป บุคคลผู้มีปัญญาน้อย เมื่อมาเชื่อต่อการทำของบุคคลผู้ที่ทำความชั่วนั้น ก็จะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ร่ำไปเหมือนกัน โจรผู้มีธรรมอันชั่วช้า ถูกเขาจับได้พร้อมทั้งของกลาง ย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนฉันใด หมู่สัตว์ผู้มีธรรมอันชั่วช้า ละไปแล้วย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนฉันนั้น กามทั้งหลายอันงามวิจิตรมีรสอร่อยน่ารื่นรมใจ ย่อมย่ำยีจิตด้วยรูปแปลกๆดูกระมหาบพิตร เพราะอาตมภาพได้เห็นโทษในกามคุณทั้งหลายจึงออกบวช สัตว์ทั้งหลายทั้งหนุ่มทั้งแก่ย่อมตกไปเพราะร่างกายแตกเหมือนผลไม้หล่นฉะนั้น ดูกระมหาบพิตร อาตมภาพเห็นความไม่เที่ยงแม้ข้อนี้จึงออกบวช ท่านกล่าวต่อไปว่า ความเป็นสมณะอันไม่ผิดนั้นแลประเสริฐ ที่ว่าความเป็นสมณะอันไม่ผิด เพราะเหตุว่าสมณะแปลว่าผู้สงบผู้ที่ออกบวชเป็นสมณะนั้นก็มีมากมายแต่ว่าความเป็นสมณะอันไม่ผิดนั้นแลประเสริฐ อาตมภาพออกบวชด้วยศรัทธาเข้าถึงการปฏิบัติชอบ ในศาสนาของพระชินเจ้า บรรพชาของอาตมภาพไม่มีโทษ อาตมภาพไม่เป็นหนี้บริโภคโภชนะ อาตมภาพเห็นกามทั้งหลายโดยความเป็นของอันไฟติดทั่วแล้ว เห็นทองทั้งหลายโดยเป็นศาสตรา เห็นทุกข์จำเดิมแต่ก้าวลงในครรภ์ เห็นภัยใหญ่ในนรกจึงออกบวช ถ้าพูดถึงนรกเวลานี้คงไม่ค่อยกลัว เพราะว่ายังไม่ถึง แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปอยู่ที่ไหนทราบไหมคะ ก็ไม่มีใครทราบอีกเหมือนกัน วันหนึ่งก็อาจจะต้องไปก็ได้ แต่ว่าผู้ที่เห็นภัยใหญ่ในนรก อย่างท่านพระรัฐปาละ ท่านก็ได้กล่าวว่า เห็นภัยใหญ่ในนรกจึงออกบวช อาตมภาพเห็นโทษอย่างนี้แล้ว ได้ความสังเวชในการนั้น ในการนั้นอาตมภาพเป็นผู้ถูกลูกศรคือราคะเป็นต้นแทงแล้ว บัดนี้บรรลุถึงความสิ้นอาสวะแล้ว พระศาสดาอันอาตมภาพคุ้นเคยแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอาตมภาพทำสำเร็จแล้ว อาตมภาพได้ปลงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพขึ้นแล้ว บรรลุถึงประโยชน์ที่กุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตต้องการนั้นแล้ว บรรลุถึงความสิ้นสังโยชน์ทั้งปวงแล้ว คุณเคยกับพระผู้มีพระภาคแล้วหรือยังคะ คุณโดยวิธีไหนคะ เจริญสติปัฏฐาน แล้วก็รู้ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้นคืออย่างไร เป็นความจริงแค่ไหน ในพระไตรปิฎกเถระคาถาก็ดี เถรีคาถาก็ดี ท่านอาจจะคิดว่าเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดา แต่ว่าไม่ใช่ธรรมดา เพราะเหตุว่าท่านรู้แจ้งในธรรมะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่รู้แจ้งสัจธรรม ก็ย่อมสามารถที่จะมีพยัญชนะหรือว่ามีคำภาษิตคำคาถา ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจ จิตใจ ความบริสุทธิ์ของปัญญาของท่านที่หมดจดจากกิเลสแล้ว มีอีกข้อความหนึ่ง ที่ใคร่จะให้ท่านผู้ฟังได้ฟังโดยตรงจากพระไตรปิฎก เพราะเหตุว่าเป็นเรื่องของชีวิตในครั้งอดีต ให้ท่านได้ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครั้งกระโน้น ในขุททกนิกายเถรีคาถา ติงสนิบาต สุภาชีวกัมพะวนิกาเถรีคาถา มีข้อความที่ท่านพระสุภาเถรีกล่าวคาถา ตอบนักเลงเจ้าชู้ที่ยืนกั้นทาง ในขณะที่พระสุภาภิกษุณีกำลังเดินไปสู่สวนอัมพวัน อันเป็นสถานที่รื่นรมของหมอชีวกโกมารภัจ เมื่อนักเลงเจ้าชู้รำพันเรื่องความสุขความสำราญต่างๆของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งก็เป็นข้อความที่ไม่มีสาระ แต่ว่าก็เป็นข้อความที่ไพเราะและก็ยาวมากแต่จะไม่ขอกล่าวถึงจะขอกล่าวถึงบางส่วนบางตอนที่เป็นสาระที่ ท่านพระสุภาเถรีได้กล่าวกับนักเลงผู้นั้น เมื่อนักเลงนั้นประกาศความประสงค์ของตนอย่างนั้นแล้ว พระเถรีเมื่อจะประกาศความที่สรีระเป็นสภาพเต็มด้วยอสุภะต่างๆ จึงได้กล่าวตอบว่า นี่ก็ผมขนเล็บฟันหนังเรื่องของปฏิกูลนั่นเอง ในร่างกายที่เต็มด้วยอสุภะอันจักทอดทิ้งไว้ในป่าช้า มีอันแตกทำลายไปเป็นธรรมดานี้ อะไรเล่าที่ท่านเข้าใจว่าเป็นแก่นสาร ท่านเห็นสิ่งใดแล้วมีความพอใจในสิ่งนั้นขอจงบอกแก่เรา ท่านพระเถรีก็อยากจะทราบว่า จิตใจของผู้นั้นคิดอย่างไรยึดมั่นในสิ่งใด นักเลงนั้นก็กล่าวมีข้อความว่า ในตาทั้งสองของพระสุภาเถรีเหมือนในตาลูกเนื้อ และเหมือนในตานางกินนรีที่เที่ยวไปภายในภูเขา ความรักเกิดขึ้นอย่างแรงกล้าเพราะเห็นดวงตาทั้งคู่ เพราะเห็นหน้าซึ่งเปรียบปานดังดอกบัวปราศจากมลทิน งามดังแผ่นทองคำ ถึงแม้ว่านักเลงนั้นจะไปไกลสักเท่าไหร่ ก็จะไม่นึกถึงอะไรเลยนอกจากดวงตาทั้งคู่ที่บริสุทธิ์ทั้งยาวทั้งกว้าง ของพระสุภาเถรีเท่านั้น สิ่งอื่นที่จะเป็นที่รักยิ่งไปกว่าดวงตาของพระสุภาเถรีนั้นไม่มีเลย พระสุภาเถรีตอบว่า ท่านปรารถนาเราผู้เป็นธิดาของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าปรารถนาจะดำเนินไปโดยทางผิด ชื่อว่าแสวงหาดวงจันทร์มาเป็นของเล่น ปรารถนาจะโดดขึ้นภูเขาสิเนรุ บัดนี้ความกำหนัดในอารมณ์ใด อารมณ์นั้นไม่มีแก่เราในโลกพร้อมทั้งเทวโลก เราทราบว่าสภาพอันน่ารื่นรมแม้ทุกชนิดไม่มีแก่เรา และเรากำจัดเสียได้แล้วพร้อมทั้งรากด้วยมรรคญาณ สภาพอันน่ารื่นรมเป็นเหมือนถูกทิ้งไปในหลุมฐานเพลิง เหมือนถูกดื่มยาพิษ เราทำให้พินาศแล้วแต่ยอด เราเห็นว่าสภาพอันน่ารื่นรมแม้ทุกชนิดมิได้มีแก่เรา และเรากำจัดเสียแล้วพร้อมทั้งรากด้วยมรรคญาณ เบญจขันธ์นี้อันหญิงใดไม่พิจารณาแล้ว ท่านจงเล้าโลมหญิงเช่นนั้น ท่านมาเล้าโลมเราผู้รู้ตามเป็นจริงนี้ย่อมจะลำบากเปล่า เพราะว่าสติของเรามั่นคงดีแล้ว ในการด่าการไหว้และในสุขทุกข์ ท่านจงรู้ว่าธรรมะอันปัจจัยปรุงแต่งเป็นของไม่งาม ใจของเราไม่ติดอยู่ในอารมณ์ทั้งปวงเลย เราเป็นสาวิกาของพระสุคตเจ้าเป็นผู้ดำเนินไปสู่นิพพานด้วยญาณะกล่าวคืออัฏฐังคิกมรรค มีลูกศรอันถอนขึ้นได้แล้วไม่มีอาสวะ ยินดีอยู่ในเรือนว่างเปล่า ก็รูปภาพทำด้วยใบลานหรือท่อนไม้ที่บุคคลทำให้งดงาม ผูกด้วยเชือกหรือเอาไม้ตอกตะปูติดไว้โดยอาการต่างๆทำให้เหมือนกับจะฟ้อนรำได้ เราเคยได้เห็นมาแล้ว เมื่อแก้เชือกและถอนตะปูออกจากรูปนั้นและแยกออกจากกันแล้วโดยทำให้เป็นแผนกแผนกเรียงรายไว้ เมื่อทำรูปนั้นโดยเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไม่พึงได้ชื่อว่ารูป นี่ก็แยกกายออกเป็นส่วนๆเมื่อเป็นอย่างนั้นบุคคลพึงตั้งความสำคัญใจไว้ในรูปนั้นจะเป็นประโยชน์อะไร ร่างกายนี้ก็เหมือนกับรูปไม้ฉะนั้น เว้นจากธรรมมีธาตุสี่เป็นต้นแล้วย่อมเป็นไปไม่ได้ บุคคลพึงตั้งความสำคัญใจไว้ในร่างกายนั้นจะเป็นประโยชน์อะไร เหมือนบุคคลได้เห็นรูปภาพอันนายช่างผู้ฉลาดวาดเขียนไว้ที่ฝาด้วยหรดาลฉะนั้น ปัญญาสำหรับมนุษย์ของท่านหาประโยชน์มิได้ เพราะท่านมีความเห็นวิปริตในร่างกายนั้น แน่ท่านผู้บอด ท่านเข้าไปยึดถืออัตภาพอันว่างเปล่าเป็นเหมือนพยับแดดที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า และเหมือนดังต้นไม้ทองที่ปรากฏในความฝัน จะฝันยังไงก็ฝันได้ค่ะฝันให้มีต้นไม้ดอกไม้จริงๆที่เป็นทองทั้งนั้นก็คงจะฝันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครยังยึดถือรูปร่างกายซึ่ง วิปริตหรือว่าปฏิกูลเป็นของว่างเปล่าเหมือนพยับแดดที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเหมือนดังต้นไม้ทองที่ปรากฏในความฝัน เป็นดังเช่นรูปยนต์ที่คนเล่นกลแสดงแล้วในท่ามกลางแห่งชน จะแสดงยังไงก็ได้ทุกอย่างดูเหมือนกับว่าของจริง แต่ว่าความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นจริง ทุกวันทุกวันเนี่ยก็เป็นนามและรูปแต่ละชนิดประชุมรวมกันเกิดขึ้นและก็ดับไปอย่างรวดเร็วทุกๆขณะทีเดียวจะย้อนกลับไปหารูปเก่า เพียงเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้แล้วก็เป็นของที่เสื่อมไปสิ้นไป เป็นดังเช่นรูปยนต์ที่คนเล่นกลแสดงแล้วในท่ามกลางแห่งชน ดวงตาเป็นดังฟองน้ำปรากฏเหมือนโพรงไม้มีฟองน้ำตั้งอยู่กลางตา เป็นของมีขี้ตาและน้ำตาเกิดเป็นต่อมดำๆมีสีต่างๆกัน พระสุภาเถรีผู้มีดวงตางามมีใจไม่คล้องอยู่ในอารมณ์ไหนๆได้ควักดวงตาออกจากเบ้าตา แล้วส่งให้นักเลงนั้นพร้อมกับกล่าวว่า เชิญท่านเอาดวงตานั้นไปเถิด เราให้ดวงตานั้นแก่ท่าน ปฏิกูลไหมคะ เมื่อกี้นี่สวยเหลือเกิน อย่างกับตาของนางกินรี แต่ว่าพอออกจากตามาอยู่ที่ฝ่ามือ ปฏิกูลไหมคะ แต่ว่าท่านพระเถรีท่านก็ใคร่ที่จะให้บุคคลผู้นั้นได้ประจักษ์ความเป็นปฏิกูลสภาพที่แท้จริงของร่างกายเพราะฉะนั้นท่านก็ ควักดวงตาออกจากเบ้าตาแล้วส่งให้นักเลงนั้น ในทันใดนั้น ความกำหนัดในในตาของนักเลงนั้นได้หายไปแล้วจะยังคงรักดวงตาสองดวงที่อยู่ในฝ่ามือนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นักเลงนั้นได้ขอให้พระเถรีนั้นอดโทษด้วยคำว่า ข้าแต่ท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ขอความสวัสดีพึงมีแก่ท่าน การประพฤติอนาจารเช่นนี้จักไม่มีอีกต่อไป ความประพฤติอนาจารก็คือการประพฤติที่ไม่สมควร ท่านพระสุภาเถรีกล่าวว่า ท่านกระทบกระทั่งชนเช่นนี้เหมือนกอดไฟอันลุกโพลงฉะนั้น นักเลงกล่าวว่า เราดุจจับอสรพิษ ขอความสวัสดีพึงมีแก่เราทั้งหลายบ้าง ขอท่านจงอดโทษให้เราทั้งหลายเถิด ก็พระภิกษุณีนั้นพ้นจากนักเลงนั้นแล้ว ได้ไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ได้ชมเชยบุญญลักษณะอันประเสริฐ จักษุได้เกิดมีขึ้นเหมือนเดิม นี่ก็เป็นข้อความที่แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์จริงๆในครั้งโน้น และท่านเหล่านั้นท่านพิจารณาธรรมะอย่างไร เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดสติการระลึกได้ไม่ประมาท ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ทางตาก็ได้ทางหูก็ได้ทางจมูกก็ได้ทางลิ้นก็ได้ทางกายก็ได้ทางใจก็ได้ผมก็ได้ขนก็ได้เล็บก็ได้ฟันก็ได้หนังก็ได้ บางทีหนังบางส่วนใกล้ๆเล็บก็อาจจะหลุดอาจจะลอกออกมา ระลึกได้ไหมคะ หวีผม ผมร่วง ระลึกได้ไหมคะ ทุกอย่างที่เป็นของจริงที่เกิดขึ้นที่ปรากฏนั้นเป็นสติปัฏฐานทั้งหมด ทั้งภายในและภายนอก ในปฏิกูละมนสิการะบัพพะมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าแสดงให้เห็นความเป็นปฏิกูลของอาการทั้งสามสิบสอง ท่านก็คงจะรู้สึกว่าเป็นปฏิกูลแต่เพียงชั่วขณะที่ฟังเท่านั้นเอง
ปฏิกูละมนสิการบัพพะที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาบรรยายไปแล้วนั้นก็แสดงถึงอวัยวะต่างๆที่ปรากฏ อยู่ในร่างกาย แสดงถึงความไม่สะอาดของอวัยวะเหล่านั้นทีนี้การพิจารณาหรือว่าการเจริญสติปัฏฐานเพื่อจะรู้รูปของอวัยวะเหล่านั้นจะเจริญสติปัฏฐานไปใน ลักษณะใดจึงจะรู้ว่า นี่คือ รูปแต่ว่าถ้าจะไปเจริญในในฐานะที่ว่ารูปเหล่านี้ไม่สะอาดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องคิดนึกมากไป ก็ขอความกรุณาอาจารย์ด้วยอธิบายด้วยครับ
ถ้าเข้าใจเรื่องของ มหาสติปัฏฐานว่าปกติธรรมดา ผู้ที่ยังไม่ได้อบรมไม่ได้เจริญสติจนกระทั่งเป็นปกติแล้วแล้วก็เป็นผู้ที่หลงลืมสติ เพราะฉะนั้นในมหาสติปัฏฐานเห็นได้ว่าในแต่ละบัพพะนั้นก็ล้วนแต่เป็นโลก เป็นเครื่องเตือนให้ระลึกเพื่อจะได้รู้ชัดในลักษณะของสิ่งที่สติกำลังระลึกได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังคิดกำลังนึกกำลังเป็นสุขกำลังเป็นทุกข์ กำลังมีจิตของคนอื่นเป็นอารมณ์กำลังมีความรู้สึกของคนอื่นเป็นอารมณ์ กำลังมีรูปใดๆทั้งสิ้น ที่เป็นของจริง ที่มีปรากฏให้รู้ได้ ทั้งผมทั้งขนทั้งเล็บทั้งฟันทั้งหนัง เพราะเหตุว่าบางท่านนั้นไม่สามารถที่จะพิจารณาธาตุโดยตรงที่มีอยู่ที่กายได้ ที่กายเนี่ยนะคะธาตุที่เป็นใหญ่เป็นประธานก็มีสี่ธาตุคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แต่เพราะเหตุว่าไม่ระลึกแต่อาจจะเป็นผู้ที่ระลึกถึงความเป็นปฏิกูลของส่วนต่างๆเสียก่อน แล้วจึงจะรู้ชัดในลักษณะของสิ่งนั้นโดยความเป็นธาตุอีกทีหนึ่ง ผมก็ถูกแข็งๆเรื่อยๆที่ผมจับดูจับเล็บก็แข็งๆอีกแต่ก็ไม่ได้ระลึกรู้ ในลักษณะที่แข็งนั้น แต่พอจิตระลึกถึงความเป็นปฏิกูลก่อนแล้วก็ ระลึกรู้ลักษณะของความเป็นธาตุ ในมหาสติปัฏฐานสูตรทีฆนิกายมหาวรรคก็ได้กล่าวถึง อุเทศวารกถา อานาปานบัพพะ อิริยาปถบัพพะ สัมปชัญญะบัพพะ ปฏิกูละมนสิการะบัพพะ ต่อไปก็เป็นธาตุมนสิการะบัพพะ ธาตุมนสิการะบัพพะในมหาสติปัฏฐานสูตรมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แหละ ซึ่งตั้งอยู่ตามที่ ตั้งอยู่ตามปกติ โดยความเป็นธาตุว่ามีอยู่ในกายนี้ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม คนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ขยัน ฆ่าโคแล้วแบ่งออกเป็นส่วน นั่งอยู่ที่หนทางใหญ่สี่แพร่งฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แหละ ซึ่งตั้งอยู่ตามที่ ตั้งอยู่ตามปกติ โดยความเป็นธาตุว่ามีอยู่ในกายนี้ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่า กายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ จบธาตุมนสิการะบัพพะ ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แหละ ซึ่งตั้งอยู่ตามที่ ตั้งอยู่ตามปกติ เป็นปกติทุกอย่าง ถ้าตรวจสอบเทียบเคียงในพระไตรปิฎก ก็จะเป็นการที่สติระลึกรู้สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏเพราะเหตุปัจจัยตามปกติ ไม่ต้องไปทำอะไรช้าๆเพื่อจะให้สติเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ในขณะที่กำลังเป็นปกติ สำหรับโดยความเป็นธาตุเนี่ยมีปรากฏให้รู้ได้ที่กายนี้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไประลึกถึงโดยความเป็นปฏิกูล คำว่าธาตุหมายความถึงสภาพที่มีปรากฏ แต่ละลักษณะตามความเป็นจริงของธาตุนั้นๆธาตุดินก็ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ไฟไม่ใช่ลม ธาตุดินมีลักษณะแข็ง ธาตุไฟก็เย็นหรือร้อน ธาตุลมก็ตึงหรือไหว เดินเมื่อยๆเข้ามีตึง ระลึกรู้ได้เป็นธาตุแต่ละชนิดที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคล สำหรับธาตุมนสิการะบัพพะนี่ก็โดยนัยยะเดียวกัน คือว่าเป็นสมถกรรมฐานก็ได้ เป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ เพราะเหตุว่าจุดประสงค์ของสมถภาวนาทั้งหมดนั้น เพื่อให้จิต แน่วแน่ตั้งมั่นคงอยู่ที่อารมณ์เดียว แต่จุดประสงค์ของการเจริญวิปัสสนานั้นเพื่อรู้ชัดแล้วละ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใด ศึกษาเรื่องของสมถกรรมฐานก็จะมีธาตุมนสิการะด้วย แต่ว่าสำหรับผู้ที่เจริญสมถกรรมฐานนั้น เวลาที่จะระลึกถึงธาตุหนึ่งธาตุใดในสี่ธาตุนี้ก็มีความมุ่งหมายที่จะระลึกเพื่อให้จิตสงบ อยู่ที่อารมณ์เดียวเพื่อให้จิตตั้งมั่นคงไม่ใช่เพื่อการรู้ชัดแล้วละ